1 2ไปเลยค่ะ มาเลย 4 ลูกนะ4 ลูกพี่แท็ก4 ลูก เอาช่วยส่งเสียงเชียร์หน่อย
10 วินาที มาเร็วพี่ มาเร็ว 15 วิพี่ ได้แล้ว 20 วินาที 20 วินาที 30 วินาที
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
40 วิ
เร็วเร็วเร็ว
45 วิ 50 วินาที
เร็วเร็วมาได้อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
เร็ว โอ้โห อ้าวพิธีกรหญิงกระโดดทำไม่ได้ช่วยแล้ว
มานี่มานี่มานี่มาคุยกันหน่อย
ไหนไปดูตรงนู้นดิพี่
ยาดมดีนะพกยาดมไว้อะ
โอ้ยยาดมติดตลอดเลยนะคนนี้ มาเลย เรามาดูกันครับว่าคุณแท็กพระรันยูนะครับ จะทำไปได้กี่ชุด
อ่ะลูกแรก